ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรานะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับ สามารถที่จะเรียกว่าอะไรล่ะ มี เขาเรียกว่าการเงินที่ดีขึ้นนะครับ หรือว่าถึงขั้นที่มีอิสรภาพทางการเงินได้เนี่ย ก็จะถือว่า เพจเราประสบความสำเร็จนะครับ ก็ วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องมือใหม่นะครับ ลงทุนอย่างไร ปี 2566 นะครับ ปี 2566 นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันใกล้สิ้นปีแล้วเนาะอาจจะขอแนะนำหนังสือนิดนึงนะครับ หนังสือความลับของหุ้นเติบโตนะ ก็เป็นหนังสือที่เรียกว่าผมบอกเล่าเรื่องราวของ หุ้นเติบโตที่ผมประสบพบเจอมานะครับ แล้วก็อาจจะมีทฤษฎีในการลงทุนเกี่ยวกับหุ้นประเภทนี้นะครับ แล้วก็ มีบอกแนวทางว่าทำยังไงถึงจะมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็เป็นพนักงานประจำมาก่อนนะ แล้วก็ สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ภายใน 10 ปีนะครับ จากการลงทุนหุ้นนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ตามร้านหนังสือ หรือว่าสั่งซื้อตามเว็บ C1 อะไรพวกนี้ได้นะครับ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของเรานะครับ ก็ ปี 66 นะ เดี๋ยวเราจะทบทวนกันก่อนเนาะปีนี้ ก็คือปี 65 นะครับ เรียนรู้อะไรบ้างนะ ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าเกิดข้าวยากหมากแพงเนาะ ผมพูดตั้งแต่ต้นปีละ ตอนนั้นคนก็ยังงงๆว่าอะไรมันคือ stagflation เหรอพี่ อะไรมันคือข้าวยากหมากแพง เงินเฟ้อมันจะขึ้นเหรอ โอ้ ถ้าย้อนไปต้นปีบอกเงินเฟ้อขึ้นเป็นแบบ เกือบสองหลักอ่ะ คงไม่มีใครเชื่อนะครับ ทีนี้ก็มันก็เกิดขึ้นในปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ผมคิดว่าไทยได้เป็นฮับ EV นะ เดี๋ยวนะโทษที นะครับ ไทยได้เป็นฮับ EV นะครับ ก็คือ คล้ายๆว่า มีแห่กันมาหลายยี่ห้อแล้วกัน ไม่พูดซ้ำแล้วกันเนาะ ผมเคยพูดไปตั้งแต่ต้นปี แล้วก็ไม่มีคนเชื่อ บางคนก็ต่อว่าผมด้วยนะ ก็คือ คล้ายๆว่า ต่อว่าไว้ก่อนนะ พอเป็นจริงก็อาจจะเงียบๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่จะลงทุนสำเร็จเนี่ยต้องมองโลกในแง่ดี นะครับ แล้วก็ถ้าเรามองโลกในแง่ดีมากๆ รอยหยักในสมองเราอ่ะมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะ แต่ถ้าคนมองโลกในแง่ร้ายก็จะเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองอ่ะนะครับ โอเค ต่อนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย คือปีนี้ไม่ปีที่แล้วนะ หุ้นโรงพยาบาลมาแรงนะ เราไปย้อนดูได้นะครับ แล้วก็หุ้นมอป่วนตลาดเนาะ หุ้นมอป่วนตลาด แล้วก็มีความกังวลเรื่องภาษีหุ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูปี 66 ปี 66 เราจะจับตาอะไรกันดีเนาะนะครับ ก็ผมเชื่อว่าเงินเฟ้อจะเริ่มชะลอตัวนะ แต่ว่ามันชะลอตัวแต่มันไม่ลงไง พอเงินเฟ้อชะลอตัวแต่ไม่ลง ดอกเบี้ยก็ลงไม่ได้ อาจจะขึ้น ต้องกดเงินเฟ้อให้ลงนะ อย่างเช่นสหรัฐเงินเฟ้อ 7% นะครับ ก็ต้องการแค่ 2 หรือ 3% น่ะคุณต้องเราก็ลองมานั่งนึกว่าโอ้ดอกเบี้ยมันจะขึ้นต่อไหมอ่ะนะก็ลองไปพิจารณานะครับ รถ EV ผมว่าเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดนะก้าวกระโดดนะครับเพราะว่า มีขอ BOI ไว้เยอะนะขอส่งเสริมการลงทุนเอาไว้เป็นแสนคันหลายแสนคันเลยแหละนะถ้าจำตัวเลขไม่ผิดก็หลัก 200,000 300,000 คันนะ ซึ่งปัจจุบันรถ EV ในประเทศไทยยังประมาณสักหลักหมื่นนะครับ ก็เรียกว่า มาไม่มาก็ มาแน่ <laughs> นะครับก็ไปดูหุ้นแล้วกันนะ ว่าหุ้นอะไรเกี่ยวข้องนะครับผมก็เคยพูดไปหลายคลิปละ นะครับท่องเที่ยวกลับมาคึกคักไหมผมว่าน่าจะนะน่าจะจีนเพราะว่าจีนอาจจะกลับมาจีนคือปัจจุบันมันก็คึกคักขึ้นอยู่แล้วเนาะ นะครับเขาบอกว่าฝรั่งมาเนี่ยใช้จ่ายเงินเยอะนะแต่จีนก็ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าจีนมาเนี่ยผมว่าคึกคักแน่ก็ไปจับตากลุ่มท่องเที่ยวได้เลยนะ สนามบิน เครื่องบินโรงแรมอาหารอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับจีนหรือว่าตู้กดกาแฟได้นะ <laughs> คนจีนจะมาชอบกดนะ ภาษีคาร์บอนต้องจับตานะครับคาร์บอนเครดิตอะไรต่างๆเนาะก็ไปเรียนรู้ไปศึกษานะครับ ผมว่าเป็นประโยชน์นะแล้วเราก็จะได้รู้ว่า พอเรารู้ปุ๊บเราก็หาหุ้นก่อนใครแล้วเจอก่อนใครนะ ลดความคาดหวังลงนะครับเพิ่มความพยายามในการหาความรู้หาหุ้นนะแล้วการลงทุนคุณจะดีขึ้นนะ ประเทศไทยโตนะครับแต่ว่าต่างประเทศเผชิญภาวะถดถอยนะเพราะว่าประเทศไทยมันเพิ่งฟื้นไงใช่ไหมเพิ่งฟื้นเติบโตขึ้นมาในขณะที่ต่างชาติเนี่ยอาจจะ หลายประเทศนะครับผมไม่ระบุประเทศก็แล้วกันเนาะเอาง่ายๆเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ลำบากนะอาจจะเผชิญภาวะถดถอยนะก็เป็นโอกาสของเราอะนะครับก็ลองดูนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ที่เหลือท่านก็ต้องไปทำการบ้านกันต่อนะครับว่าจะยังไงอะไรนะก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ถ้าต้องการสนับสนุนเพจก็สามารถซื้ออีบุ๊กกับทางเพจได้นะ จะมี6เล่ม888 บาท นะ แล้วก็ผมก็จะให้เข้ากลุ่มด้วยนะครับกลุ่ม ไม่ใช่กลุ่มลับอะไรหรอกเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเรามาศึกษาหาความรู้กันนะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุน ก็ เดี๋ยวผมก็คงมีคลิปต่อๆไปแหละแต่คลิปนี้ผมขอ ส่งท้ายปีเก่านะครับแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ล่วงหน้านะครับสวัสดีครับ